สระบุรีเฉย
สระบุรี
สิงห์บุรี
ลพบุรี
สุพรรณบุรี
สุรินทร์บุรี
สุรินทร์ไม่บุรีนะคะ
เอานี่พี่ไม่รู้เหรอเมื่อเช้ากรมปกครองนี่โทรหาผมเขาเพิ่งเปลี่ยนชื่อเมื่อเช้านี่เอง
อ๋อจริงเหรอ
จริงพี่ไม่รู้อะเด็
ไม่รู้กูติดตามข่าวตั๊กแตน
เฮ้ย
ดีมากเลยค่ะเก่งมากเลย
น่ารักมากเลยอ่ะ
โอ้เสียวหูแวบเลย
เดี๋ยวเขาก็กรี๊ดกันหมดทำไมกูโดนคนเดียว
ก็มึงไม่พาแม่มึงมา
โอเค
อันนี้เขาพาแม่มาแม่เขาถ่ายคลิปด้วยกูจะตากตีได้อย่างไร
เออเออก็ได้
แล้วถ้าแม่ไม่มาสมมติว่าแม่ไม่ได้มาวันนี้
มึงโดนสันเลย ไม่ต้องถามเลย
เอาใหม่เอาใหม่
จังหวัดต่อไป
ค่ะ
เอาจังหวัดที่ลงท้ายด้วยธานี
อ่ะ
เริ่ม
ปทุมธานี
เมืองทองธานี
มีคอร์สไม่มีคอร์ส
ไม่กูชอบอีเพก
เมืองทองจะไปทำไมไม่ใช่จังหวัด
อ๋ออุบลราชธานี
เฉียบ
อุดรธานี
เลิศ
สุราษฎร์ธานี
เฉียบ
พัฒานี
คีมา ไม่มี
พอดีว่าผมสะกดเป็นภาษาอังกฤษนะครับ
ปัตตานีเนี่ยนะ
อ่าปัตตานีนะ
สะกดยังไง
P A T T I อ่ะสะกดยังไง
P A T T A I
สะกด ให้สะกดอีกทีดิ
P A T T A N I
ไม่ต้องสอนมึงสอนทำไม
รักเขา
กูก็รักเดี๋ยวมึงตบกับกู
นั่นแหละผมสะกดเป็นภาษาอังกฤษ
เก่งมาก
โอ้โห
ความจริงเราจะบิดตรงนี้เดี๋ยวแฟนคลับด่ากู
เก่งมาก
ต่อไป
ค่ะ
จังหวัดที่ขึ้นต้นด้วยนคร
นครปฐม
เลิศ
นครมัธยม
เฮ้ย
กูโดนกูโดนอีกแล้ว
ไม่เป็นไรวันนี้หัวมึงหวานแน่
แม่ไม่มาด้วย
เอาดีๆนครมัธยมไม่มี
อ่ะลพบุรี
ลพบุรีขึ้นต้นด้วยนคร
เอ้
ไม่มีนครก่อน
นครปฐมนครราชสีมา
อันนี้เลิศ
เออ
นครศรีธรรมราช
เฉียบมาก
นครนายก
อืม
นครชัยแอร์
มัน
อย่าเถียงผม นี่ไปจังหวัดไหนเนี่ยผมเห็นนครชัยแอร์ไปทุกนครเลย
เออเออใช่
อันนั้นมันรถทัวร์ไม่ใช่จังหวัด
อ้าวแล้วไม่มีทุกนครไหม
ให้อภัย
เฮ้ย
เก่งมาก ที่สุด
เอาเหวหวานอีนี่ทีดิ
พอแล้ว
เอาต่อไป จังหวัดที่มีสามพยางค์คนละหนึ่งจังหวัด
ชัยภูมิ
โอเค
ชัยบาดาล
กูเมื่อยมือมึงตีแทนกูดิ ถ้ามันผิดนะมึงตีแทนกูได้ไหม
เปลี่ยนเปลี่ยน ลพบุรี
เอออย่างนั้นสิ
เออ เออ
ศรีสะเกษ
นี่
นี่เลิศ
ชัยภูมิ
อ่ะ
กทม
กรุงเทพมหานครอะไรกทม
เอาก็ตัวย่อกทมก็กรุงเทพมหานครปกติพี่ไปกรุงเทพมหานครพี่บอกว่าพี่ไปกรุงเทพมหานครหรือไปกทม
ฮะอะไรอ่ะ
ให้อภัยไหม
ตลกอ่ะ
สับสนไหม
ให้อภัยไหม
ให้อภัยไหมฮะ
เดี๋ยวนะคะ ตรงนี้นี่ก็ไม่เบาเหมือนกันนะคะ
ทอมเดี๋ยว จบงานแล้วนี่ติดขนตากูด้วยนะ อีดอกตีซะขนตรง
ตีขนตาหลุดเลย
หัวเหอยุ่งขนตรงขนตากูหลุดหมดแล้วเนี่ยอ่ะ
ตีจนขนตาพับหมดละ
ขนตาสะเทือน
ต่อ
ดึงออกเลยว่าถ้าหลุดขนาดเนี้ย
ไม่ ไม่เป็นไรค่ะเอาเลยค่ะ
จังหวัดต่อไปเอาเป็นสองพยางค์
อยู่ข้างเวทีเลยค่ะ
สองพยางค์เหรอใจเย็นๆสองพยางค์
สองพยางค์
เออกระบี่
กระบี่
กระบอง เอาเอา
ลูกน้ำ ถือไว้ทีนะ
เอาให้หลุดอีกสักข้างหนึ่ง
มันผิดตีนะผู้หญิงตีผู้หญิงไม่เป็นไรเอออย่าตีอย่างนั้นเอาไม้ถือฝั่งนู้น กระบอกอย่างนี้
เออ
เวลาตีนะเสยขึ้นคาง เสยคางเลยนะ
อ่ะถูกแล้วถูกแล้วอะไรนะกระบี่
กระบี่
กระบี่
พะเยาพะเยา
โอเคภูเก็ต
ยะลา
กรุงเทพ
ชะ
ไม่ไปไหนเลย
ไม่มี
จะไม่มีได้ยังไงนี่จังหวัดอะไร
กรุงเทพ
อ้าวถูกไหม
เออว่ะ
เรียกเรียกสั้นๆไง
เออ
เรียกซะว่า
กรุงเทพ
ให้อภัยไหม
โอ้
โอเคซึ้ง
เก่งมากค่ะคิมมอนเก่งมากเลย
มึงตีสิ
ตีสิเพื่อนกันไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ผู้หญิงด้วยกันไม่ตีหรอก
ไม่ต้องหรอกขนตากูจะหลุดข้างแล้ว
จังหวัดต่อไปจังหวัด หนึ่งพยางค์
แพร่
ตรัง
ตาก น่าน
เทพ
อะไรอ่ะ
เอาก็
อะไรอ่ะ
เวลาคนต่างจังหวัดเขาเรียกคนกรุงเทพเขาบอกเด็กเทพเด็กเทพอันหรือไม่จริง
สวัสดีค่ะ
เออว่ะ
ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะ
จริงไหม
จริงจริงไหมฮะ
คะ
จริงไหมครับเห็นป่ะ
โอ้โห ทานโทษนะคะ คุณไม่ต้องตีข้างบนหรอกค่ะเดินลงไปตีข้างล่างได้เลยค่ะ
มึงมึงคิดดู
ทำไม
กูมากี่มือ เข้ามากัน
เขามีกี่ตีน
หัวกูไม่เป็นกระท้อนเลยเหรอ เออ ถือว่าทุกคนมีความสามารถหมดแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
อยากจะฟังเพลงสักหนึ่งผลงานเพลง
เอาเพลงอะไรดี
คือพี่อุ้ยเนี่ยยังไม่ได้เกิดเลยนะเวทีเนี้ย
ใช่ใช่พี่อุ้ยอยากร้องเพลงอะไร
ใช่วันนี้พี่อุ้ยเงียบกว่าปกตินะครับ
ใช
คุณพอจะ
่
ตาลอยๆนะ
ร้อง เพลงฝนเดือนหกได้ไหม
เฮ้ย ฝนเดือนหก
อันนี้คิดคิดได้เมื่อกี้เลยว่า
อย่างเข้าเดือนหกฝนก็ตก
เอ อ
พรำพำ
ดนตรีมีไหมดนตรีอ่ะ ให้พี่อุ้ยโชว์หน่อยเพราะว่าตอนนี้คิมมอนเขาก็ฮาแล้วตอนนี้เขาก็เกิดเขาก็เกิดเขาก็เกิด
เออ
มึงคนเดียวเลย ตอนนี้
ฝนเดือนหกเนี่ยนะ
ฝนเดือนหก
หาแน่นะ
ฮา
ร้องยังไง
ดนตรีมีไหม มีอ่ะเอาดนตรีมาร้องได้นะโชว์เลยโชว์เลย โชว์
ดนตรีดิ
แต่นะ
เสียงปรบมือสักนิดนึงครับผม อียะยะยะย่างไม่ได้ครับ
อะไรอ่ะ
ย่างไม่ได้ฮะ
ทำไมถึงย่างไม่ได้
มันต้องมีซาวกบ
อ๋ออยากได้เสียงกบ
ซาว
เออมันต้อง
อยาก
ใครท
มี
ได้เสียงซาว
ำซาวซาว
เออ
อยากได้ซาวทำได้ทำได้
ทำได้ไหม เออทำเสียง
ทำได้
นี่
ซาว
ทำได้
เรื่องซาว